ครับหมายถึงว่าไม่ทำชั่วทำร้ายหรือไปทำอะไรเขาเรียกอะไรโกหกปลิ้นปล้อนตลบตะแลงเหมือนนักการเมืองอย่างของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
ดูดี อ๋อใช่ใช่ ครับ
ซึ่งตรงนี้ผมไม่ เราเกลียดเขาเราก็ต้องไม่ทำอ่ะถูกไหมฮะ
อืมใช่สิ่งที่เรามานั่งด่าเขาไง
ซึ่งแนวทางตรงนี้แหละ
เราด่าเขาอยู่เราก็ทำไม่ได้หรอก
ครับผม ครับ นะนี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วก็เราก็จำเป็นต้องรักษาทั้งร่างกายและจิตใจที่จะเดินร่วมกับท่านผู้ชมไป
อืม
นะครับส่วนเจ้าเต้มดแดงเมื่อกี้เห็นมีคนถาม SMS ถาม
ครับ
นะฮะ <coughs> เจ้าเต้นี่เขาก็พรุ่งนี้
หรือว่า
เขาก็จะไปขึ้นศาลตามปกติ
อ๋อ
อาชีพหลัก
อาชีพหลักนะ
นี่โชคดีนะ
ครับ
มันรับแค่คดีเดียว
ครับ
ถ้าเป็นแบบของแกนนำหลักๆคงได้หลายคดีแหละ
อืม ครับ
<laughs> นะพรุ่งนี้เขาจะไปพัทยาก็เลยเขากลัวว่าจะตื่นสายแล้วก็ถ้าพลาดเนี่ย
ครับ อืม
นะถ้าจัดรายการเสร็จตื่นสายพลาดไปรายงานตัวไม่ทันเนี่ย
จะมีปัญหา
เขากลัวไปนอน
ในสันเต
<laughs> ไปนอนในห้องขังนะก็เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเดี๋ยวเข้าไปเสร็จแล้วอาจจะนะฮะอาจจะถ้าพรุ่งนี้ดึงมาได้ก็จะเอาเข้ามาร่วมรายการซึ่ง
ครับ ครับ
สัปดาห์นี้ก็คงจะเป็นสัพเพเหระเยอะกว่าเป็นหลักทฤษฎีอย่างที่อาจารย์สุชาเคยให้พวกเรากัน
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าอะไรทำให้ได้ก็จะทำฮะถ้ามีอะไรสงสัยถ้าผม ตอบได้ก็จะตอบให้
ครับ
นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ หลักการหรือทฤษฎีหรือถามว่าทำอะไรยังไงเนี่ยก็ เพราะว่าอย่างน้อยนี่ก็ปรนนาตัวเป็นลูกศิษย์อาจารย์สุชาเลยใช่ไหม
ว่ากัน <laughs> ครับ
รู้ป่ะ นะฮะ
ใช่
ในเมื่อคงจื้อไม่อยู่ลูกศิษย์ก็ยังใช้ได้
ก็ต้อง ทำงานบ้าง <laughs> เดี๋ยวหาว่าลูกศิษย์ไม่ทำงานอีก
ครับตอนนี้ก็ต้องขออภัยนะเพราะว่า ยังเป็นหวัดเรื้อรังอยู่คือไอเรื้อรังอยู่
ครับ
ของผมก็เป็นอย่างเงี้ย <coughs> นะเมื่อสัก2 สัปดาห์นี้ก็
อืมอืม
เป็นหวัด
ครับ
มันจะอยู่จากนี้ประมาณอีกสักประมาณสัก2 เดือนนะ
เป็นยาวขนาดนั้น
<laughs> ยาวขนาดนั้นแหละครับเพราะว่าตอนนี้นี่ไวรัส
ครับ อืม
นะไวรัสมันเปลี่ยนมันปรับตัวมันเก่งนะ
ปรับอืม
สาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็ต้องโทษท่านผู้ชมแล้วก็ทุกๆคนในโลกนี้แหละ
ครับ
ประเภทท่านผู้ชมเคยได้ยินนะกินกันไว้ก่อน <laughs> กินยากันไว้ก่อนเนี่ย
อ๋อ อืมอืม
ไอ้คำว่ากินกันไว้ก่อนเนี่ยไม่ดีนะฮะ
ครับ
มันเท่ากับไปสร้างภูมิ
ให้กับพวกนี้ให้โลกใช่
ต้านทานกับโรค เชื้อโรคไอ้ H5N1 อะไรต่างๆพวกนี้มาเนี่ย
ครับ
มันพัฒนาตัวมันเองทั้งนั้น
ตัวมันเองครับพัฒนาขึ้นมา
นะเรามีตัวนี้ไปเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปอีกอะ
ครับ
ฉะนั้นไอ้การที่เราจะบอกว่าจะอยู่ตรงนี้
อืม
เรา ต้องรอให้ป่วยก่อนนะแล้วค่อยไปหาหมอแล้วก็กินยาตามโดสหรือไม่ก็ฉีดยาตามหมอสั่งเพราะถ้าเกิดไปกันไว้ก่อนเนี่ย
อืม ครับ
มันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะแล้วไอ้คนที่มันไม่ได้ฉีดยาอะไรไม่ทำอะไรเนี่ยอย่างผมอย่างคุณเนี่ย
อืม ครับ
มันก็สวย
พอ พอเป็นแล้วมันจะเป็นยาว
ครับผมครับตอนนี้ก็มาคุยในประเด็นหลักๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของปรส
ครับ อืม
วันนี้ปลสนะทางคุณกานต์ณรงค์จันทิกเขาก็ออกมาพูด
ครับ
บอกว่าคดีปลสเนี่ย ที่มีมาโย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 อยู่หน้าปปสตอนนี้นะก็ไปตั้งแต่วันศุกร์และวันเสาร์แล้ว
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ปรากฏว่าข้อทางกานต์ณรงค์จันทิกบอกว่าคดียังไม่สิ้นสุด จะไปหมดอายุความวันที่30พฤศจิกายน 2557
อีกตั้งปีหนึ่ง
30 พฤศจิกายน 2557 นะครับ
อีกปีกว่า อันนี้หมดอายุความของใครล่ะ ทางไหน
คุณตั้งคำถามถูกมากเลย
ครับผม
ตั้งคำถามได้ดีมากลุงเกริก
ครับ ครับ
นะถามคำถามกลับไปที่
อ่า
ทางปปช
ครับ
ท่านผู้ชมครับปปช ทำหน้าที่ตรงนี้ถ้าเปรียบเสมือนก็คือเปรียบเสมือนในกระบวนการยุติธรรมนะเปรียบเสมือนแค่
อืม
ชั้นสอบสวน
อืม
สืบสวนสอบสวนหาหลักฐาน
ครับ
นะฮะ แล้วก็จะต้องส่ง สำนวนทั้งหมดเนี่ย
ครับ
สำนวนหลักฐานทั้งหมดส่งไปที่อัยการ
อ่า
อัยการก็จะมาสำรวจตรวจสอบว่าสิ่งที่ทางปปชส่งมาเนี่ยที่ทำสำนวนสืบสวนสอบสวนมาเนี่ย
ครับ
ถูกต้องตามกระบวนการแล้วก็พอฝั่งฟ้องได้ไหม
อืม
ถ้าเห็นว่าฝั่งสั่งฟ้องได้ก็จะต้องสั่งฟ้อง
ครับ
คุณเกิดครับ
ครับผม
ตั้งแต่ปปชจนถึงอัยการเนี่ย
ครับ
คุณคิดว่ามันเดินได้นานแค่ไหน
ก็นี่ถึงสงสัยถึงต้องถามคุณ
แล้วจากอัยการถึงศาลเนี่ย
ครับ
เพราะอัยการบอกมาแล้วคุณเกริก
อืมครับ
บอกว่าถ้าเกิดขณะนี้นะเดี๋ยวนี้
อืม
หมายถึงเดือนมิถุนายนปี2566เนี่ย
ครับ
ถ้ามาวันนี้เนี่ยอัยการจะสรุปสำนวนส่งฟ้องได้ภายใน1 ปี
อืม ครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับอัยการบอกแล้วครับว่าจะสรุปสำนวน ส่งฟ้องได้ภายใน1 ปีฉะนั้น ไอ้สิ่งที่ทางปลสไอ้ทางปปช บอกว่าคดีจะหมดอายุความวันที่30พฤศจิกายน
ครับ
2557นั้นน่ะ นั่นคือวันที่ศาลจะมีคำสั่งว่า หมดอายุ expire
อ่า expire วันนั้น
นะครับเป็นวันที่หมดอายุแล้ว ตอนนี้ปปช
ครับ
อ้างคำเดียวครับว่า คดีนี้ก็เป็นคดีการเมือง
อืม
มันลำบาก หาข้อมูลหลักฐานลำบาก
ลำบากยังไง
เพราะมันเป็นการเมือง
ผมเห็นคดีอื่นก็ยังไม่ทันเกิดเลยคุณเอาขวนขวายจะไปหาคดี
ก็การเมือง
ใช่ไหมแต่มาอย่างนี้คดีนี้มันบอกการเมือง15 ปี
ครับ
15 ปีมาแล้วนะ ใช่ไหมฮะ ทีนี้21มิถุนายนเนี่ยมันคืออะไร
21 มิถุนายนเนี่ยนะก็คือวันที่ทางฝ่ายประชาชน
ครับ
บอกว่าจะต้องคดีปลสจะต้องหลุดออกจากมือของปปช
อ่า
ไปเข้าสู่อัยการไง
ครับ
มันถึงจะมีเวลาไง
แล้วผัวอีติ๋มมันจะปล่อยให้หลุดไหม
มันเป็นการเมือง
การเมือง
มันหาหลักฐานลำบาก
ใช่
มันขอความร่วมมือมันยากบางคนก็ตายไปแล้ว
ครับ เออ
ฮะคือคดีหลายคดีนะฮะเจ้าทรัพย์ไอ สิ่งที่ของที่ยึดมาเนี่ย
ครับ
อย่าง Lehman Brothers นี่มันก็เจ๊งไปแล้ว
ครับ
แล้วอะไรที่ล้มละลายที่อเมริกานะ
อ่า
ใช่ไหมฮะก็ Brothers เหมือนกันนี่แหละ
ครับ
ก็รู้สึกจะล้มละลาย
เคแมนมันอยู่นี่ครับ
ไม่ใช่นั่นเกาะเคแมนไอ้นี่
ครับ
Lehman Brothers ไอ้
อ่าเลยล้ม
ที่มันซื้อเนี่ยฮะแล้วก็ไอ้
ครับ
ที่ อนันต์
อืม
ไปเป็นที่ปรึกษาใหญ่เนี่ย
ครับ
ที่ซื้อมานะก็เจ๊งคือไม่ร้นะคือที่เป็นใน
เรียบร้อยหมดู
Hamburger Crisis เนี่ย
อืม
นะ มันก็ไม่รู้เวรกรรมตามทันผมบอกผมไม่ทราบนะแต่ที่รู้ๆคือมันเจ๊งไง
ครับ
แล้วก็ที่อเมริกาก็เจอ Hamburger Crisis เหมือนกัน
จริงๆแล้วจริงๆแล้วได้เงินประเทศไทยเราไปต้องเยอะแยะไม่น่าเจ๊งนะแต่เขาบอกว่าไอ้นักการเมืองประเทศไทยเราได้เยอะกว่านะ
มันไม่ถึง คือมันไปไม่ถึงไม่
ไม่ไปมันถึง
มันข้ามแปซิฟิก
ไปไม่ถึงเขาใช่ไหม
ไปได้น้อยไง
เขาบอกว่า
ตกในนี้แหละ
ถ้าอยากจะรู้ว่าชวนมีเงินเท่าไหร่ต้องไปที่เคแมน
ประเทศเนี่ย โอ้เกาะเคแมน
อยากจะรู้ว่าพรรคประชาธิปัตย์แต่ละคนเนี่ยมีเงินกันอยู่เท่าไหร่เนี่ยต้องไปที่เกาะเคแมน
นะ ก็ต้องดูในกรนั่นแหละ
ที่นั่น
นะในกรตัวนี้
นั่นแหละ ทั้งนั้นทั้งหมด
นะครับแล้วไอ้คนพวกนี้นี่มันแปลกอย่างนึงคือเกลียดการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
แต่พอประชาชนขอให้ตรวจสอบเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน
ไม่เคย
มันบอก ประชาชนไม่เข้าใจ
อืม
ประชาชนที่ไปร้องเรียนเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไร
ครับ
สิ่งที่เขาไปถามปปชนะท่านผู้ชมฮะ
อืม
ก็เอาหยิบคดีหนึ่งไปเทียบเคียงอีกคดีหนึ่งแล้วก็ไปถาม
ครับ
เหมือนกับถามกับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั่นแหละ
อ่า
คือคดีคล้ายๆกันนะฮะเอาไปเคียงไปเทียบอย่างกรณีของคุณเรืองไกรกับกรณีของ สมชายแสวงการเนี่ย
อ่า ครับ
คือฟ้องกรณี ข้อหาเดียวกันแบบเดียวกันแต่ทำไมท่านไม่รับของเรืองไกรรับของสมชายแสวงการ
เดียวกันอ่า อ่า เพราะมันเร็วเพ <laughs> ราะมันเป็นพวกเดียวกัน
นี่นะฮะเขาไปถามท่านลักษณะตรงนี้พอถามอย่างนี้เสร็จปั๊บท่านบอกว่า
ครับ
ไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจ
อืม ครับ
ก็เลยเป็นงงไงฮะ
ถ้าไม่เข้าใจก็มันจะไปอยู่ตรงนั้นไม่เข้าใจก็ไปให้คนอื่นทำหน้าที่ออกไปซะ
ก็เลย ไม่ไป
<laughs> ไม่ไปอีก
ในประเทศไทยไม่มีใครเก่งเท่ากูอีกแล้ว
แล้วมึงบอกไม่เข้าใจได้ยังไงถ้ามึงเก่งที่สุดในประเทศไทยอ่ะ
ก็คุณต้องเข้าใจเขา
ครับ
เขาพยายามพูดทุกอย่างนะคือให้ประชาชนเข้าใจเขาด้วย
เออ
ว่าเขาเก่งที่สุดในประเทศไทย
แต่เขาไม่เคยเข้าใจประชาชน
จะเข้าใจทำไมอ่ะ มันจะเข้าใจทำไมล่ะประชาชนเพราะในเมื่อเขาคิดว่าเขาเป็นนายประชาชน
<laughs> ถึงว่า อืม
นะครับแต่ที่แน่ๆคือสถานการณ์ตอนนี้ ในเมื่อเขาพยายามสร้างกระแสขึ้นมา
ครับ
ปลุกกระแสขึ้นมาสร้างกระแสจอมปลอมขึ้นมา ขณะเดียวกัน มันเจอวิบากกรรมฮะกระแสมันตีกลับ
อืมอืม ครับ
กรณีของ <coughs> ปลส นะฮะมันเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้คนที่สนใจการเมืองเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
ที่อยู่ในซีกฝ่ายการตรวจสอบทุจริตจะไม่ว่าจะเป็น CTX เรื่องทักษิณ
อืม
เรื่องของ ที่ดินคุณหญิงอ้อเนี่ยนางพจมานเนี่ยกลับมาคิดใหม่
อ่า อืม
และเป็นอย่างที่คุณว่านั่นแหละ
ครับ
ว่าเมื่อก่อนเขาไม่รู้ สังเกตได้ง่ายท่านผู้ชมฮะ ต่อให้เขาเอาคนที่เขาเก่งที่สุด คนที่เชื่อถือที่สุด
ครับ
นะที่เป็นเรียกนักพูดที่เป็นแม่เหล็กออกมาเนี่ย ต่อให้มันเรียกเท่าไหร่ก็แล้วแต่ คนที่จะออกไปก็มีแค่นั้นแหละ นะผมให้คุณเกิดมนตรีเนี่ย2 วันน่ะผมว่าได้มากกว่าเสื้อแดง หน้ากากแดงเมื่อวานอีก
ครับ
นะหรือไม่รวมตัวสัก2 ชั่วโมงเนี่ยมันก็น่าจะได้มั้ง
ครับวันเดียวพอไม่ต้องวันครับ
เนาะ นะกระซิบกระซิบหน่อยเอ้ยมันรวมๆหน่อยนะใส่หน้ากากแดงกันนะเนี่ย
ครับ ทีนี้ เรื่องราวที่
ครับ
ไอ้พวกนี้พยายามจะมาล้มระบอบทักษิณล้มนู่นล้มนี่นี่
อืม
ผมอยากจะบอกจริงๆนะ
อืม
ทุกวันนี้มันข้ามไปนานแล้วนะเรื่องทักษิณเนี่ย
ข้ามได้ยังไงอ่ะ
ไม่ใช่พวก
ไม่
คืออย่างครับ
คือมันข้ามไม่ได้ มันจะข้ามทักษิณได้ยังไง
ไอ้พวกมันนะข้ามไม่ได้
ถ้าข้ามทักษิ ณจะไปด่าใคร
มันด่ามันไม่มีอะไรจะด่าไง แต่จริงๆประชาชนที่เขาสู้ในวันนี้เนี่ย นะ
ฮะ
เขาไปอีกแบบนึงแล้ว
อ่า
ใช่ไหมฮะคุณอย่ายกเอาแต่ทักษิณเนี่ยมาด่ากับครอบครัวชินวัตรนี่มาเพราะว่ามันเป็นร่างแหไง
อืม
น้องสาวใช่ไหมนายกยิ่งลักษณ์ก็
อ่า
เป็นน้องสาว นายกทักษิณ
ครับ ครับ
ก็เลยพยายามทำให้มันเป็นความเลวร้ายไงว่าพี่ชายเนี่ย
อืม
โอ้เป็นระบอบที่มันเลวร้ายมาสู่ประชาชน
อืม
ผมถามตรงๆว่าถ้าทักษิณเนี่ยระบอบทักษิณนี่เลวร้ายเนี่ยนะ
ครับ
เรียกระบอบเหมือนเขาเนี่ยนะถ้าเป็นระบอบที่เลวร้ายนะประชาชนทั่วทั้งประเทศเนี่ยเขาจะมาสนับสนุนเหรอเขาจะมาต่อสู้เพื่อทักษิณคนเดียวเหรอผมถามไอ้พวกหน้าโง่ทั้งหลายที่ออกมาพูดเนี่ย
อืม อืม ก็ จรัญภักดีธนากุลบอกทักษิณจ่ายตังค์นี่
ครับ จ่ายตังค์ให้ใคร
ก็เนี่ย ที่เลือกมาทั้งหมดเนี่ย แต่
ผมบอกตรงๆ
1,600 ล้าน
ไอ้นี่ไอ้ จรัญภักดีธนากุลในหน้าโง่คิดเลขเป็นนะเปล่า คุณมีปัญญาไหมทักษิณนี่จะรวยอ่ะผมให้รวยเป็น10 ล้านล้านไม่มีปัญญามาจ่ายหรอกกี่ปีมาแล้วเนี่ยคนตั้งเท่าไหร่
ไม่รู้มันว่าอย่างนั้นอ่ะ
คน10 กว่าล้านคนคุณเอาเงินที่ไหนมาจ่าย
ไม่ต้องอะไรเอาคุณเคยได้ตังค์ยัง
ผมไม่เคยได้
ผมไม่เคยได้เลือกตั้งมากี่ทีกี่ทียังไม่เคยได้เลยเนี่ย
นี่ ทำอะไรมาตั้งเยอะแยะเคยได้อะไรบ้าง
ไม่ใช่เอาแค่เลือกตั้งเนี่ยเอาเราพูดถึงเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
ผมไม่คุณเคยมีใครเอามาถามว่ามีเกียรติชื่อกี่คนแล้วก็เอาเงินไปไหม
ไม่เคยได้อันนี้ยังจริงๆผมไม่เคยได้
เคยไหม ผมยังไม่เคยได้สักทีนะ
ในกรุงเทพก็ยังโอเคพี่ยัง
ไม่ในกรุงเทพเนี่ยมันใช้อีกอย่างหนึ่งในกรุงเทพเนี่ย เคยไปเที่ยวเขายังเอา
ไม่พี่เคยได้รับถังขยะยังฟรี
ยัง
อย่างเขาได้จรัญ 35 ได้แล้ว
ออกก็ได้แล้วเหรอ ไอ้ถังไอ้น้ำตาล
ไอ้ถังรุ่นใหม่ถังตะกร้อแล้วก็มีตรงกลางอ่ะ
ไอ้น้ำตาลสีขาว
ครับ
ให้ไว้ในบ้านแล้วเหรอ
เอาไปให้แจกทีละบ้านเลยล่ะ
ว้าว
แล้วบางที่นะไอ้ที่อยู่ตามถนนเนี่ย
หมดแล้ว
มันเหลือแต่ไอ้เปลือกไอ้ข้างในใสๆนี่หมดแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ไอ้เรื่องเปลือกคุณไม่ต้องพูดผมเห็นมันเคยเห็นไอ้ถังขยะหมาฟัดไหม
ครับ
ฉีกหมดแล้ว
แค่